ความที่ยังฟิตอยู่ ผมคิดว่าผม น่าจะมีความเหนือเหนืออยู่ เหนือกว่าพี่เสกสรรอยู่ ก็ผมคิดว่าผมก็สามารถต่อยนับต่อยน็อกได้เหมือนกัน ถ้าถ้ามีจังหวะของเราอย่างนี้ครับ
ถ้าผ่านเสกสรรไม่ได้พี่เราตั้งเป้าอะไรต่อไปในอนาคตครับ
ครับ ก็ถ้าผ่านพี่เสกสรรไปได้ ผมคิดว่า ผมก็อยากมีโอกาสขึ้นไป วันแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันครับ เพราะว่า ตอนนี้พี่เสกสรรแกก็ชกวันแชมเปี้ยนชิพอยู่ ถ้าผมชนะพี่แกได้ ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในตัวผมอีกครับผม
ถ้าเกิดเขาไปรายการใหญ่อะไรแบบเนี้ยฮะน้ำหนักเราจะขยับไปสักร้อยสี่ห้าไหมหรือว่าต่อยสักน้ำหนักเดิม
น่าจะต้องขยับไปร้อยสี่สิบห้าครับเพราะว่าวันแชมเปี้ยนชิพ มันเป็น weight ที่ต้องชกร้อยสี่สิบห้าไม่งั้นก็ร้อยสามสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับ
ร้อยสี่ห้านี่เป็นไงบ้างรู้สึกว่า
ก็
จะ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 ดูใหญ่ๆนะ
ครับน่าจะใหญ่อยู่ แต่ว่าก็คิดว่าเราก็ต้องปรับตัวตามขึ้นไปอีก เพราะว่าเราก็ต้องบำรุงตัวเองกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ